เด็กๆจะรู้สึกอย่างไร หากต้นไม้มันโตเร็ว พบภารกิจพิชิตถังขยะวิ่งหนี แล้วไปดูเด็กอดทนรอกินขนม จะทนได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้มีอยู่ในอมยิ้มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับ
และดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอมยิ้มค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชม แอบไปสังเกตดูนะคะ ว่าปฏิกิริยาโต้ตอบของน้องๆ ต่อสถานการณ์ที่รายการของเราสร้างขึ้นมานั้นจะเป็นอย่างไร
ครับ ไม่ได้ให้ดูพฤติกรรมต่างๆ เพื่ออมยิ้มอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
สอนได้ด้วยนะครับ
อ่า
สังเกตสังกาเรื่องของพัฒนาการของเขานะครับ เรื่องร่างกายของเขาเรื่องจิตใจของเขาดูได้หมดเลยจากรายการของเรานี่แหละครับ
ในเรื่องแรกของเราจะเป็นการทดสอบอะไรคะ
โทรทัศน์
โทรทัศน์
เนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังดูผ่านโทรทัศน์ดูผ่านจอนี่แหละครับ
แล้วไงอะคะ
แต่พิเศษของเราอมยิ้มต้องพิเศษแน่นอนครับเป็นโทรทัศน์พูดได้
ค่ะ
สถานการณ์โทรทัศน์พูดได้นี้ครับ เราอยากรู้ถึงอิทธิพลของสื่อโทรทัศน์ที่มีต่อเด็ก โดยเราจะมีรายการทีวีให้เด็กๆดูครับ แล้วจู่ๆครับ คนในทีวีก็พูดคุยกับเด็กได้ซะอย่างนั้น เด็กๆจะทำตามหรือไม่ทำตามที่ทีวีสั่งให้ทำไปติดตามชมกันครับ กับรายการ Step Up ของครูป๊อปครับ มาแล้วครับ คู่แรกครับ
แล้วปกติน้องคนดีกับน้องนนท์ดูดูทีวีไหมลูก
ดูค่ะ
ดูชอบดูรายการอะไรคะ
ดูละคร
ดูละคร แล้วหนูเคยดูรายการออกกำลังกายไหมคะ เคยดูไหมคะน้องนนท์เคยดูไหมครับ
เคยค่ะ
เดี๋ยวพี่แอนให้ดูนะคะอ่า
เข้าสู่ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า
อันนี้เป็นช่องออกกำลังกายนะคะ
ท่า
พี่อยากให้หนูดูแล้วเดี๋ยวพี่กลับมานะ
เอาละครับ
สาม
หลังจากนั้นครับหน้าม้าเราก็ออกไปครับ
สี่
ปล่อยให้เด็กๆ
ห้า
นั่งดูทีวีไป
หก เจ็ดแปดเก้า
นั่นแน่ ดูเหมือนน้องผู้หญิงนั้นจะสนใจทีวีมากกว่าน้องผู้ชายนะครับ
สิบครับข้างเดียวนะครับ หนึ่ง สองเก้า
ไปแล้วครับน้องผู้ชายเริ่มเล่นเริ่มซนครับ
สิบใครชอบออกกำลังกายยกมือขึ้นขึ้นครับเด็กๆ
นั่นครับแหมเหมือนจะอยากยกมือครับ ตามที่ครูป๊อปสั่ง แต่ไม่ได้สิเขาไม่ได้คุยกับเรา
ใครชื่อคนดียกมือขึ้นครับ
นั่นครับพอเรียกชื่อเท่านั้นแหละครับโอ้โหแทนที่จะตกใจ ยกมือซะอย่างนั้นครับ น้องคนดี เดี๋ยวลองเรียกน้องผู้ชายดูบ้างครับ
สามน้องนนท์ครับ กลับมานั่งที่สิครับ
ว้ายน้องนนท์ก็โดนเรียกเหมือนกันครับ
อ่ายืนขึ้นครับยก
สงสัยครับว่าทำไมเขารู้ว่าเรียกชื่อเราถูก
ครับน้องนนท์ยืนขึ้นครับน้องนนท์ครับ อ่ายืนขึ้นครับ
เรียบร้อยแล้วครับ สั่งให้ยืนเป็นยืนครับเด็ก
สามสี่ห้าเดี๋ยวดูท่าครูนะครับหนึ่งสองสามแด่
ๆ นั่นครับ เป็นท่าสำคัญของครูป๊อป Step Up ครับอื้อหือแลบลิ้นแบบนี้เด็กๆจะทำหรือไม่ดูกันครับ
อ่าเดี๋ยวพอครูนับหนึ่งสองสามทำนะครับหนึ่งสองสามแห่อ่าเอาใหม่ครับหนึ่งสองสามแห่
เรียบร้อยครับ
หนึ่ง
<laughs> ทำตามครับ
สองสาม
ไปแล้วครับ โอ้โหครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหล้มคว่ำไปเลยครับโอ้โหแลบลิ้นจนเหนื่อยครับ คนนี้ครับมาคนเดียวครับ
สูงอ่ายกมือสูงสูงครับ ยกมือสิครับ ไม่ยกมือเหรอครับอ้าว
ไม่ยกครับ
ใครชื่อเต้ยกมือครับ
นิ่งครับคุณผู้ชมขนาดเรียกชื่อแล้วนะครับอื้อหือสงสัยน้องจะไม่ชอบรายการออกกำลังกายของครูป๊อปเป็นแน่เลยครับคนนี้
ครูป๊อปสอนเต้นนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเคยเห็นผมหรือเปล่าครับกับครูป๊อปคนนี้นะครับกับรายการ Step Up ของเรานี่เองนะครับ
ขำครับ ยังไม่รู้ตัวครับว่าจะเจอรายการทีวีพูดได้
อ่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายกับเรานะครับ ก็สามารถลุกขึ้นมาเต้นกับเราได้นะครับ เรามาทบทวนท่าในสัปดาห์ที่แล้วกันแล้วกันนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ มีล้อเลียนครับแหมนึกว่าครูไม่เห็นเหรอ
โอเคครับหนึ่งครับสอง
เดี๋ยวเหอะ
สามสี่ห้าลุกขึ้นมาเต้นหรือเปล่าครับ มาเต้นกับครูสิครับ
นั่นครับคุณผู้ชมแหมนึกว่าครูป๊อปไม่เห็นเอาใหญ่เลยนะ อย่างนี้ต้องคุยให้เข็ด
ไม่เบื่อเลยครับ นั่งดูทีวีอยู่เฉยๆอะครับ
นั่นครับ
สิครับ
ควงสว่านแล้วครับคุณผู้ชม
ทำดีๆสิครับ อ่าหมุนดีๆครับเดี๋ยวเวียนหัวนะครับทำแบบนั้นนะครับ
ยังไม่ฟังครับ อย่างนี้ต้องเรียกชื่อครับ
ดีครับน้องบูมครับ
งงครับคุณผู้ชม เรียกชื่อเพื่อนเราได้ไงเนี่ยครูป๊อป
หมุนคอนะครับ ส่วนนี้นะครับจะทำให้เราไม่ปวดหัวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องภูมิจะออกกำลังกายทุกวันหรือทุกเช้าหรือเปล่านะครับ แต่น้องโชกุนนี่ครูว่าต้องออกกำลังกายทุกเช้าแน่ๆเลยนะครับ ใช่ไหมครับน้องโชกุนครับ ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ครับ กลัวครูป๊อปไหมครับน้องภูมิครับ
นั่นครับ
กลัวไหมครับ
คุยกับทีวีแล้วครับ
อ่าไม่กลัวน้องโชกุนกลัวไหมครับ ไม่กลัวครับ อ้าวลุกขึ้นเลยครับ ลุกขึ้นตามครูอาดีมากเก่งมากตบมือตัวเอง
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม <laughs> พอโทรทัศน์คุยด้วยเท่านั้นแหละครับทำตามทันทีเลยครับแหมของก็ดีจริง
ตัวเองก่อนเก่งมากครับท่าหนุมานดีกว่าอ่ะ
ๆ ครับ รายการนี้
สองสามอ้าวหนึ่งสอง
เอาละครับท่าหนุมานครับ <laughs> ครูป๊อปนี่แกก็สอนเต้นท่าอะไรของแกก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย <laughs> แต่เด็กๆก็สนุกเลยครับคุณผู้ชม
เก่งมากลูกเก่งมากโอ้โห
สุดท้ายครับแหมเราก็ต้องเฉลยให้เด็ก ๆ รู้ครับว่าครูป๊อปที่ว่านั้นแหมเป็นทีมงานเรานั่นเองครับเดี๋ยวเด็กๆจะสับสนนี่ครับคุณผู้ชม
สองครับอย่าคุยกันสิครับออกกำลังกายกันสิครับ
คราวนี้มาดูเด็กโตมั่งครับเด็กป .4 ครับ
สามสี่อย่าคุยกันครับสามสี่ห้าอ่าใครชอบออกกำลังกายยกมือขึ้นครับ
นั่นครับ ยกมือครับแต่ยกแบบเล่นๆครับ
มือขึ้นครับชอบจริงหรือเปล่าครับสี่
ยังไม่รู้ครับว่าเราเห็นครับ
จริงหรือเปล่าครับปีเต้
นั่นครับ ตกใจครับคุณผู้ชม
แปดเก้าสิบน้องนนท์ล่ะชอบหรือเปล่าครับหนึ่งสอง
<laughs> คู่นี้ครับแหมเด็กโตครับหลอกกันไม่ได้ครับ แต่ดูๆไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าทีวีนั้นมีอิทธิพลต่อเด็กทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ทีวีมันเป็นสื่ออยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็มีภาพแสงสีเสียงอะไรมันเล้าใจอยู่แล้ว แล้ววัยน้องเขาวัยขนาดนี้มันกำลังเป็นวัยกำลังกำลังอะไรอะออกสู่โลกอะเพราะฉะนั้นรับสิ่งใหม่ ๆ มันรับได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วว่าตัวตัวผู้ที่แสดงก็เป็นผู้ใหญ่เนาะเด็กเขาต้องการการยอมรับอะจากผู้ใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาวัยขนาดนี้เขาพร้อมที่จะเคารพกฎเกณฑ์ ถ้าผู้ใหญ่บอก
ก็ในเรื่องอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังเลยนะครับ เอาเด็กไว้นั่งอยู่หน้าจอจะรู้เลยนะครับว่าเขารับในหลาย
ค่ะ อืม
ๆ เรื่อง
ค่ะ
ผู้ใหญ่บอกมายังไงสื่อพูดอะไรยังไงเนี่ยเขาทำตามที่ว่าเลยล่ะครับ
ทำตามทันทีเลยด้วยอ่ะ
นะครับเพราะว่าด้วยความง่ายไม่ใช่ว่าจะเรียนเรียนแบบหรือทำตามสั่งหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เด็กๆรับรู้เร็วมาก
ค่ะ
ในช่วงหน้าครับกลับมาดูเรื่องราวของต้นไม้โตเร็ว และที่สำคัญไปดูภารกิจพิชิตถังขยะวิ่งได้ จากนั้นชมความอดทนในเด็กอนุบาล